ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความโชคดีของคุณคือค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเช็ค Energy วันนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกตัวอักษร 7 ตัวเนาะ ได้ถึงหรือเปล่า มาดูกันค่ะว่ามีตัวอะไรบ้าง มีตัว J นะคะ มีตัว R มีตัว Q มีตัว C มีตัว P ขาด2เนาะ เดี๋ยวเราหยิบอีกสัก2ได้ตัวอะไรเอ่ย L กับ K นะคะ อันนี้อาจจะเป็นชื่อ เป็นนามสกุล เป็นเดือนเกิด เป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่ก็ได้นะ มีหมายเลขด้วยเนาะ หมายเลข8 หมายเลข1 หมายเลข10 หมายเลข3 แล้วก็หมายเลข5ค่ะ มาเช็คพลังงาน โอ้ <laughs> พลังงานพุ่งมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ The Emperor นะ พลังงานขึ้นมาละ ใบที่1นะคะ <laughs> ช่วงนี้ดุดันไม่เกรงใจใครใช่ไหม <laughs> ไพ่พุ่งมาแบบว่า เอ๊ะ หรือว่ามันติดกันอ๋อไม่ติด เป็นเงาเฉยๆ ดุดันไม่เกรงใจใคร อู้อู้อู้ โอเค ว้าว Nine of Pentacles ค่ะ แล้วก็ อุ้ย น่ารัก High Prince High Priestess <laughs> ช่วงนี้คือแบบว่า ฟีลอารมณ์คุณประมาณว่า เหมือนช่วงนี้คุณอยากควบคุมชีวิต อยากควบคุมโชคชะตาของตัวเองอะ คืออารมณ์ประมาณว่า เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ คุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวเองเนาะ หน้าที่การงานสมบูรณ์ดีแล้ว ชีวิตค่อนข้างดีถึงดีมาก แล้วก็เหมือนจะเป็นการบอกเป็นไกลๆว่าใครก็ตาม อย่าเข้ามาแหย่ม อย่าเข้ามาแหย่นะคะ ถ้าจะเข้ามาแล้วทำให้ไม่สบายใจอ่ะ โปรดออกไป <laughs> อย่าทำให้เราโกรธเนาะ อย่าทำให้เราโกรธ อย่าทำให้เราไม่พอใจเลยนะคะ เหมือนแบบ อารมณ์เอาเรื่องอะ เอาเรื่องคือไม่ใช่จะไปหาเรื่องใครนะ แต่เอาเรื่องคือแบบว่าถ้าที่ผ่านมามีคนไม่ดี มีคนเข้ามาแล้วทำให้ความรู้สึกแย่ หรือว่า เข้ามาแล้วเป็นปัญหา คือเหมือนคุณแบบเหนื่อยแล้วอะ ไม่อยากเจอคนประเภทนั้น ไม่อยากให้ชีวิตเป็นแบบนั้นน่ะ ก็ พูดกันให้ชัดๆกันมาเลยดีกว่านะคะ ไม่ต้องมาเล่นเกมกัน ไม่ต้องมานั่ง อ่านทายใจกันว่าเธอจะเอายังไง เธอจะเป็นคนแบบไหนบอกมาเลยจะเอาอะไร จะเข้ามาเป็นคนคุย จะเข้ามาเป็นเพื่อน จะเข้ามาเป็นแฟน อยากได้อะไรบอกมานะคะ อย่า มาเสแสร้ง อย่ามาการละครนะ ไม่สนุกด้วย แล้วก็ไม่อยากเล่นด้วยนะคะ อย่ามาล้อเล่นกับใจคุณอะ อารมณ์ประมาณนี้นะ <laughs> ดุนิดนึง แต่ในความดุนั้นน่ะ มันก็มีความละมุนละไมอยู่ เพียงแต่ น่าจะเซ็งๆเนาะ น่าจะเซ็งๆว่าถ้าที่ผ่านมาแบบว่า เจอคน ไม่จริงจังมั่ง หรือว่าเจอปัญหาจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ คุณตั้งหลักกับชีวิตละว่า ต่อจากนี้ฉันจะตัดสินใจนะ ฉันจะตัดสินใจ ฉันจะเป็นผู้เลือก ฉันจะไม่ยอมเป็นฝ่ายถูกเลือกอีกต่อไป จะ ไม่ยอมให้ ปัญหาเข้ามากดดันชีวิต คุณรู้ว่าตัวเองมีทางออก คุณรู้ว่าตัวคุณเองมีความสามารถ อาจจะแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ ก็อาจจะแบบ ฉันก็ทำงานได้นะ หาเงินได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้อง มีแฟนก็ได้ คือมีก็ได้ แต่ถ้ามีแล้วไม่ดี ไม่มีเสียดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ คุณอาจจะมองว่าถ้าเข้ามาแล้วมาแบบหวังผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเข้ามาเลย เราเป็นคนดีก็จริง แต่เราจะไม่เป็นคนดีที่โง่ แล้วก็ ถูกหลอกถูกกดดันอีกต่อไปนะคะ มันเป็นการประกาศอะไรกับตัวเองสักอย่าง มันอาจจะใกล้สิ้นปีก็ได้เนาะ คือแบบมา สิ้นปีนี้ฉันขอปฏิวัติ ชีวิตที่ผ่านมาดูเหมือนแบบ ไม่ค่อยเป็นอย่างใจ หรือ เจออะไรน่าหงุดหงิด นับตั้งแต่นี้ไปฉันขอคัดกรองเลือกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็แล้วกันนะ <laughs> อารมณ์หัวร้อนนิดนึงในตอนแรก แต่ในความหัวร้อนนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนไม่ดีหรืออะไรหรอก แค่แบบหงุดหงิดเฉยๆอะ คนแบบหงุดหงิดแบบ ทำไมถึงเจอแต่คนแบบนี้นะ ทำไมถึงเจอแต่ปัญหาแบบนี้นะ นู่นนี่นั่นเนาะ แต่เรามองว่าคือบางทีอะทำเป็นดุไปงั้นแหละ แต่ลึกๆแล้วเป็นคนใจดีนะ เป็นคนใจอ่อน เป็นคน น่ารัก เป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนอ่อนโยนเลยแหละ นี่ไงมันถึงแบบ ทำให้คุณแบบดึงดูดคนเข้ามาหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างเข้ามาปัญหาภาระเข้ามา เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบ เหมือน ยินดีที่จะ support ดูแลคนอื่นนะพร้อมดูแลตลอดเวลานะคะ พร้อมดูแล พร้อมรัก พร้อมให้ความสุขตลอด แต่ก็นั่นแหละ มันก็จะมีคนที่เข้ามาทั้งที่แบบ ปรารถนาดีจริงๆ แล้วก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบแม่งจ้องเข้ามาเพื่อที่จะเอาเปรียบชัดๆนะคะ หรือว่า มาตักตวงผลประโยชน์ตัวเอง หรือแบบ มันก็จะมีคนเห็นแก่ตัว ที่แบบ เฮ้ย ไอคนนี้ให้นี่หว่า เราก็ไปเอามาจากเขาสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีคนแบบนั้นเนาะ คือ เนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณลุกขึ้นมาตั้งการ์ดนิดๆก็ได้ในช่วงนี้นะ คือแบบ ปล่อยให้คนเข้ามา เหยียบย่ำน้ำใจหรือว่าใช้ความใจดีของคุณอะเป็นเครื่องมือทำมาหากินนานๆเกินไปแล้ว ฉันเหนื่อยแล้วนะ อย่ามาเกาะฉันกินนะ อย่ามา คือ ไม่ต้องเป็นคนดี สุดๆก็ได้ แต่อย่าถึงขั้นกับทำลายกันเลยละกัน แล้วก็เหมือนกับ เป็นคนดีมานาน ก็ขอลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองบ้างดีกว่า รักษาผลประโยชน์ของตัวเองบ้าง หรือทำดีกับคนที่ควรที่จะได้รับความดีของเราดีกว่าเนาะ ไม่มาให้พลังงานกับคนที่มา เป็นแวมไพร์อ่ะ มาดูดพลังงานเราแล้วก็จากไป ปล่อยให้เราเหี่ยวแห้ง ปล่อยให้เราแห้งตาย <laughs> แล้วเราก็ต้องสร้างพลังขึ้นมาใหม่นะคะ อย่าฉะนั้นเลย เรากลับมาเชื่อใน สิ่งที่ เป็นลางสังหรณ์ก็ดี เป็นสิ่งที่จิตใต้สำนึกบอกก็ดีดีกว่า คือเรามีความรู้สึกว่าคุณรู้นะ เวลาใครเข้ามาจะดีหรือไม่ดี มันเหมือนมันจะตังหงิดตังหงิดในใจแบบใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะ คือเหมือนแบบ พลังงานในส่วนของการรับรู้เบื้องลึกในใจของคุณทำงานดีนะคะ ปกติดี แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีอ่ะ คุณก็จะแบบ เฮ้ย ไม่ใช่หรอกมั้ง เขาคงเป็นคนดีแหละ คือแบบ อยากจะให้โอกาสคนอ่ะเนาะ อยากที่จะดูเหมือนกันอะบางทีอะคือรู้เหมือนกันนะว่าจะเลวแต่แบบอยากรู้ว่าจะเลวประมาณไหน <laughs> บางทีก็ท้าทายชีวิตเหมือนกันเนาะใช้ชีวิตท้าทายนิดนึงเหมือนกันว่าแบบเอามาจ้ะรู้ว่าไม่ค่อยดีหรอกไหนขอดูซิว่ามันจริงอย่างที่คิดไหม คือยูจะเลวได้ขนาดไหนแต่ปรากฏว่าแม่งเลวเลวไม่บรรยาบรรยังเลวไม่หยุดด้วยขอให้หยุดมันก็ไม่หยุดนะ คือรู้อยู่แล้วนะคะรู้อยู่แล้วก็กลับมาใช้พลังงานของตัวเองให้เป็นประโยชน์เหมือนเดิมกลับมาฟังเสียงสัญญาณเตือนเวลามันบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ท่าทางไม่ค่อยดีแล้วกลิ่นทะแม่งทะแม่งแล้วก็จะได้ระมัดระวัง ตัวหรือว่า เก็บใจเก็บสิ่งดีๆเก็บความรู้สึกดีๆให้กับคนที่คู่ควรดีกว่าเราไม่จำเป็นต้อง เป็นผู้เยียวยาให้กับคนทุกคนบนโลกใบนี้เนาะเรารักษาเราซ่อมคนอื่นไม่ได้นะคะไม่ว่าเราจะสงสาร ไม่ว่าเราจะใจดีอยากช่วยเหลือเขามากแค่ไหนอะ เราก็ต้องรักษาระดับ energy พลังงานของตัวเองเอาไว้ด้วยอะให้คนอื่นมากเราก็ตายเหมือนกัน <laughs> ฉะนั้นเราจะตายไม่ได้เราจะต้องมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองด้วยนะคะไม่ต้องให้คนอื่นจนเรา หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะไม่ต้องเป็นคนดีขนาดนั้นนะแล้วก็จะบอกว่าเป็นคนดีที่เบียดเบียนตัวเองอ่ะอันนี้ก็ไม่ work เหมือนกันแต่เรารู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ยอมแล้วแหละ <laughs> ไม่ยอม ไม่เอาแล้วเบื่อ <laughs> เซ็งนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความโชคดีของคุณคืออะไร เรามาใช้ไพ่ออราเคิลกันนะ โอ้ออกมาเร็วมากเลยอะ Triangle Choice ดีงามค่ะ ความโชคดี ขึ้นมาก็ดีเลย Choice นี่ไง มันยังคงเกี่ยวเนื่องกับพลังงานของวันนี้เลยเนาะ ความโชคดีของคุณนะคะ อย่างแรกอย่างที่พี่ไพ่บอกก็คือ คุณมีทางเลือกเสมอในชีวิตเนาะ อย่างที่เราบอกอะว่า เอาจริงๆนะ คนไม่ดีเรื่องราวไม่ดีในชีวิตอะ ถามว่าเราได้กลิ่นมันล่วงหน้าไหม เอาจริงๆอะเราส่วนใหญ่ได้ แต่บางทีเราไม่แน่ใจไง เราใช่ปะวะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบงงๆนิดนึง แต่ ต่อให้ เราปล่อยให้เรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้น ปล่อยให้ใครคนหนึ่งเข้ามาแล้วทำไม่ดีกับเราอะ เราก็จะมีช้อยในชีวิตเสมอ คือบางทีมันคัดกรองตอนแรกไม่ได้ใช่ปะ มันก็จะมีคัดกรอง ในสเต็ปต่อไปก็คือ อ่ะปล่อยเข้ามาแล้ว เข้ามาอยู่ในใจแล้ว ดีดออกค่ะ <laughs> เอาตัวออกจากคนคนนั้นนะ มันมีวิธีตั้งมากมายนะ ในการ เอาตัวออกจากสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตนะคะ อาจจะแบบไม่ให้ความสำคัญกับเขา บล็อกเขา เอาตัวออกมา ไม่ให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ย แต่หลายหลายครั้งหลายคนจะบอกว่า ยิ่งถ้าแบบเป็นคนที่ชอบ เป็นคนที่รักกันอะหรือว่าเรารู้สึกดีกับเขาอะแต่รู้แล้วล่ะว่าเขาไม่เหมาะสมกับเราอะเราจะแบบ แต่เขาจุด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 เนี่ยมันจะเหมือนแบบ เหมือนเราพยายามหา ข้ออ้างให้กับสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ควรเป็น แต่ถ้าถึงให้ ต่อให้ถึง step นั้นน่ะ เราจะใช้คำว่า step ที่เหมือนหลงก็ได้เนาะแบบยังโงหัวไม่ขึ้นอ่ะยังเอาตัวเองออกมาไม่ได้อะยังไม่สามารถแยกได้ว่าอันไหนดีไม่ดีอ่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องกดดันตัวเองคนเราไม่ต้องแบบว่า เก่งอัจฉริยะคัดคนออกได้แบบ 100% อ่ะมันก็ไม่มีใครเก่งขนาดนั้นนะมันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานมาก่อนแล้วก็แต่ละคนอ่ะ มันจะมี step ที่ ถึงช่วงเวลาที่จะต้องตัดสินใจอ่ะไม่เท่ากันบางคนเก่งมากได้กลิ่นนิดเดียวเตะออกไปเลยเนาะบางคนแบบโอ้ต้องให้เขาทำให้เราช้ำใจเลเวล1 1เดือนเลเวล2 6เดือนบางคนเป็นปีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนมีเลเวลไม่เหมือนกันไม่ต้องกดดันตัวเองเอาเป็นว่าพอเมื่อไหร่ก็ทำแต่ให้รู้ตัวว่าตัวเองมี choice มีทางเลือกในชีวิตเสมอนะคะ ดีจริงๆเลยนะ เรามีความรู้สึกว่าการที่คนเรามี choice ในทางเลือกนี่เป็นเรื่องดีดีมากๆเลย นี่ไง ดูสิ Strength Success Lion นะคะโอ้ดีใจแทน จะบอกว่า นอกจากจะมีช้อยอะลึกๆแล้วนี่ไง ลึกๆแล้วอะคุณมีความแข็งแรงภายในใจตัวเองด้วย คือแบบดูดิ you are lion เลยนะ you เป็นราชสีห์เลยนะ you คือแบบเจ้าป่าเลยนะ โคตรแข็งโคตรของความเข้มแข็งแล้วอะของความมุ่งมั่น คือเรารู้เลยว่าคุณไม่ยอมหรอกที่จะปล่อยให้ใครมาทำร้ายหรือทำร้ายอะไรคุณเลยอะหรือเรื่องใดๆก็ตามที่เข้ามาทดสอบในชีวิตอะไม่มีทางทำให้คุณตกต่ำลงไปแน่นอน มีแต่จะถีบทำให้คุณดีขึ้น เก่งขึ้นสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณอาจจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม แต่คุณจะมีทางเลือก เพราะว่า you มัน number one อะ you มันโคตรแข็งแกร่ง โคตรแข็งแรง โคตรโคตรเทพอะคือแบบศักยภาพในตัวเองมีครบ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์พูดได้ตรงนี้เลยแล้ว มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่จะพาตัวเองไปดีด้วยนะคะ คือแบบดูดิ สายตาคือแบบจดจ้องที่ความสำเร็จแน่นอน มันจะช้าจะเร็วยังไงก็ต้องมานะ คือเกิดมาเพื่อที่จะสำเร็จอะเอาคำพูดนี้ไปใช้เลยดีกว่า ว้าว ดูดิ โคตรเจ๋งเลย Freedom Action นะคะ จะมีอะไรที่สมบูรณ์ไปมากกว่านี้เนาะ นอกจากความโชคดีที่คุณมีทางเลือกในชีวิต คุณมีความเข้มแข็งแข็งแรง แล้วก็มองหาความสำเร็จในชีวิตอยู่เสมอแล้วเนี่ย คุณยังมีอิสระในการใช้ชีวิตของคุณด้วยนะ เพราะว่าเรารู้ว่าคุณเป็นคนที่รู้ว่าจะเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตได้ยังไง แล้วก็ไม่ใช่แค่เป็นคนที่ดีแต่พูดนะ ไม่ใช่เป็นคนที่ดีแต่ฝันหวานมโนเพ้อไปวันๆนะ คุณลงมือทำด้วย ลงมือทำแบบตั้งใจอ่ะ คือ state ทางใจมันแข็งแรงมากๆอยู่แล้วอ่ะ ฉะนั้นพอมันบวกกับความคิดที่ดี ความมุ่งมั่นที่ดี การตัดสินใจที่ดี พอมันลงมือทำนะ ความสำเร็จก็แค่เอื้อมมืออะ ไม่มีอะไรยากไปมากกว่านี้เลย จิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่นมันสมบูรณ์อ่ะ มันเพียบพร้อมอ่ะ ต่อให้อยู่ในที่มืดอ่ะ คุณก็จะเจอแสงสว่าง ต่อให้ใครเข้ามาปิดตา คุณก็จะเจอแสงสว่างในตัวเองนะคะ ต่อให้แบบทั้งโลกบอกว่าคุณทำไม่ได้อ่ะ คุณก็จะเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะหาทางพาตัวเองไปทำสิ่งนั้นให้สำเร็จให้จงได้โอ้พลังงานแบบหนักแน่นมากเลย แบบเหมือนแบบอารมณ์ซูเปอร์ฮีโร่เลยเนาะ คือดูแล้วลุ้นตามเลย ทำไมจะแบบเข้มแข็งทรหดอดทนได้ขนาดนี้นะคะ ขอดูใบนี้หน่อย ว้าว Oh my goodness ว้าว Peacock นกยูงเนาะ คุณจะสร้างบางสิ่งบางอย่างได้อย่างมหาศาล คุณจะสร้างความเติบโตให้กับตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียงเกียรติยศ สิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนานะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วอยากมีน้องโอกาสมาแล้วนะ มีโอกาสที่จะดีมากๆนะคะ แล้วก็เด็กคนนี้ค่ะ จะ นำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแบบ เราคิดว่าเราเรียกได้เต็มปากเต็มคำว่าเด็กคนนี้จะเป็นอภิชาตบุตรนะคะ หรือว่า สิ่งที่คุณจะทำอ่ะ หรือสิ่งที่คุณทำอยู่ในเร็วๆนี้ จะก่อให้เกิดความมั่น คงในชีวิตมหาศาล จะเกิดเงินทองมากมายนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นธุรกิจที่คุณอยากได้ที่คุณมองหาเอาไว้นะ ขอให้คุณทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าที่ผ่านมามันอาจจะดูช้าไปนิดนึง มันอาจจะดูแบบนิ่งๆนะ แต่เหมือนกับช่วงเนี้ยมันเริ่มมีโมเมนตัมอ่ะ มันเริ่มมีแรงเหวี่ยง มันเริ่มมีแรงกระเพื่ออะไรบางอย่าง คือมันเหมือนแบบ มันเริ่มเป็นสัญญาณที่แบบกราฟมันค่อยๆจะพุ่งขึ้นแล้วอะที่ผ่านมามันอาจจะนิ่งๆระหกระเหินบ้าง ขึ้นขึ้นลงลงบ้างแหละ แต่จากนี้ต่อไปอะเหมือนมันจะค่อยๆขึ้นแล้วก็ทะยานไปเรื่อยๆอะ คุณเกิดมาเพื่อความสุขความสำเร็จในชีวิตของคุณจริงๆ ไม่ว่าสิ่งนั้นน่ะคุณจะทำด้วยตัวเองก็ดี หรือมีคนเข้ามาช่วยคุณก็ดีนะคะ อาจจะมีคู่บุญบารมีเข้ามาสนับสนุน หรือมีผู้ใหญ่ที่คอยให้การสนับสนุน คือสิ่งที่คุณทำไม่ว่ามันจะคืออะไรก็ตามอ่ะ จะต้องได้รับการสนับสนุนหรือการตอบรับที่ดีอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะถ้าทำธุรกิจอะค่ะ สินค้าตัวนั้นก็จะเริ่มแบบขายได้อะติดตลาดหรือว่าแบบเริ่มสร้างเงินเข้ามาหมุนเวียนให้กับคุณอย่างมหาศาลนะคะ หรือถ้า เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะมีฐานแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีคนที่แบบรักคุณ พร้อมที่จะให้การสนับสนุนแก่คุณมากมายกว่านั้นเขาจะเอาเงินทองมาให้คุณด้วยนะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินทองอะไม่รู้ว่ามาจากทางไหนหรอก แต่เราคิดว่าส่วนหนึ่งต้องมาจากคุณแน่ๆ หรือมาจากคนที่เป็น FC ของคุณอะคนที่เป็นฝ่ายสนับสนุน คนที่เป็นลูกค้า หรือคนที่รักคุณอะ เหมือนมาจากความรักอะ เหมือนมาจากความรัก โหดีจังเลยอะ ทั้งความสำเร็จ ทั้งความมั่นคง ทั้งเงินทอง ชีวิตก็มีตัวเลือก คือโคตรโชคดีแล้วนะ คือแบบ เลเวลของคุณโชคดีนี่คือ up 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 ไปเรื่อยๆ คือแบบคิดว่าอันนี้ก็ดีแล้วนะ มีอันนี้อีก มีอันนี้อีก คือแบบ ชีวิตคุณก็มีอิสระเนาะ อ๋อ คือถ้าคือแบบ คุณจะรวยมากๆ ชนิดที่ว่าคุณไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปเลยนะ แบบไม่ต้องมากังวลใจว่าจะหาเงินที่ไหนจ่ายค่าเช่า ไม่ต้องกังวลใจว่าจะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ยังไง ไม่ต้องกังวลใจว่าแบบจะส่งลูกเรียนดีๆได้ไหม จะพาตัวเองไปเที่ยวได้ไหม คุณจะประสบความสำเร็จชนิดที่ว่าคุณไม่ต้องกังวลอีกเลย มีเงินแบบ หยิบใช้จ่ายได้คล่องแล้วก็อาจจะให้คนอื่นได้ด้วยนะ เจือจุนคนอื่นได้เหมือนกันไพ่นี้จะพูดถึงในเรื่องของการเจือจุนคนอื่นก็ได้นะ คือแบบรวยจนเหลือเฟือ รวยจนเหลือกินเหลือใช้อะรวยจนให้คนอื่นได้อะเลี้ยงคนอื่นได้ ดูแลคนอื่นได้ เลี้ยงดูตัวเองได้นะคะโหโคตรโชคดีเลย <laughs> อยากให้แบบหลายๆคนเปิดมาแล้วได้เจอเลยเนาะ คือแบบโคตรของโคตรของโชคดีเลยเนาะ จะมีใครแบบโชคดีระดับนี้เนาะ คือแบบนี่คือแบบแทบจะได้ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับออกไปจะหมดแล้วนะเนี่ย อีกสักใบไหม <laughs> เดี๋ยวมาดูซิมันจะพาเราไปขั้นขนาดไหน คือแค่นี้ก็ขนลุกแล้วนะ จะเลเวลไหนนะ ขออีกสักใบไหม ปิดท้ายหน่อย <laughs> มีความสุข ตื่นเต้นแทนอะ ขออีกใบได้ไหมคะ พี่ไพ่คะ ให้ใบหนึ่งหูให้เยอะเดี๋ยวนะ โอเค เราขออนุญาตหยิบแค่ใบนี้ใบเดียวเนาะ ข่าวดีค่ะ <laughs> ดูดิ มาไม่หยุดจริงๆ คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับสิ่งที่คุณรอคอย รอคอยอะไรอยู่ได้รับเลยนะ จะมีคนเอาข่าวดีมาให้ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ หรือว่าเข้ามาเป็นความสบายใจ เข้ามาเป็นความรู้สึกดีๆ ดูดิ ทีม support ยังตามคุณอยู่ไม่รู้จบเลย แล้วก็จะมีมากขึ้นมหาศาลด้วยนะ อาจจะมหาศาลในเรื่องของเงินทองก็ได้ ผู้ support ก็ได้ ผู้สนับสนุนก็ได้ หรือว่าคุณจะโด่งดังมากๆก็ได้นะคะ คือถ้าใครทำคลิปหรือสาย TikTok เนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่แบบคลิปเริ่มติดไวรัลแล้วเนาะ เริ่มได้รับการสนใจมากๆ หรือว่าอยู่ดีๆแบบคลิก วิวยอดวิวก็ปั่นขึ้นมานะ หรือว่าแบบ มีผู้คนให้ความสนใจจำนวนมากนะคะ อาจจะเริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามานะ อาจจะเริ่มมีแบบคนเข้ามาติดต่อในเรื่องของงานนะคะ แล้วถ้ามันชนกันกับการเงินเนี่ย มันเหมือนกับ ข่าวดีเนี้ย มันจะทำให้คุณชีวิตคุณดีขึ้นน่ะ ทุกเรื่องจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ จะเข้ามาแล้วทำให้คุณดีขึ้นในทุกๆเรื่องเลย ชื่อเสียงของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ ความดีของคุณน่ะ มันเหมือนมีคนเอาไปบอกต่อ บอกเฮ้ยเราไม่รู้เนาะคุณอาจจะขายของแล้ว product คุณดีอะไรเงี้ย เริ่มมีการบอกต่อบอกต่อบอกต่อ หรือว่าเริ่มมี บริษัทหรือมีช่องไหนอยากมา collab อะไรอย่างเงี้ย อยากมาทำงานร่วมก็ได้นะคะ มีการพูดคุยมีการเจรจาเกิดขึ้น ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ดีกับคุณทั้งสิ้น ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่คุณรอคอยแล้วก็ต้องการมานาน เหมือนจุดพลุเลยเนาะ คือแบบเหมือนแบบพลุปีใหม่ที่มันแบบขึ้นแล้วปุ้ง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 คือแบบมีแต่เรื่องดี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 เข้ามาหาคุณเต็มไปหมดเลยอะ ยิ่งเปิดใจยิ่งมีใจที่ดีอะเหมือนความดีเข้ามาเป็น สายธารน้ำเลยอะแบบเข้ามาแบบนั้นนะเข้ามาแบบเขื่อนแตกเลยเข้ามาแบบว่า เหมือนคุณพาตัวเองไปอยู่จุดที่พีคที่สุดในชีวิตเลยอะพร้อมที่จะแบบเตรียมตัวรองรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคือแบบฉันทำความดีมาทั้งชีวิตอะแล้วก็ความดีแล้วเหมือนจักรวาลบอกว่าเอาไปเลยจ้ะฉันเข้าใจเธอละฉันยอมใจฉันทดสอบเธอมาพอแล้วต่อไปนี้รับไปเลยนะสิ่งดีๆอะไรก็ตามที่เธออยากได้ในชีวิตเอาไปเลยอยากได้อะไรเอาไปเลยอยากได้อะไรฉันจะให้เธอให้หมดเลยจ้ะฉันจะตามใจเธอเลยขอให้เธอโชคดีขอให้เธอมีความสุขขอให้เธอ สุขสมใจอย่างที่เธอเคยทำความดีมาตลอดชีวิตเลยนะประมาณนี้เลยจ้ะ <laughs> อ่านแล้วรู้สึกฮึกเหิมแทน อ่านรู้สึก ดีจังเลยดีใจแทนด้วยนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือความโชคดีเราอยากจะเรียกความโคตรโชคดีของคุณนะคะคือสิ่งนี้นั่นเองนะขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะเย้บาย มาเล่าให้ฟังบ้างนะเจอเรื่องอะไรดีๆอ่ะมีความสุขแทนเลย